ลงไป ลงไป
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาคั่วปลา ตากแดดเดียวนะครับ เป็นปลาดุก ปลาดุกยักษ์นะครับ ปลาดุกใหญ่ครับ หลายครับประมาณจากสามร้อยโล นะครับที่เอาขึ้น เฮ็ดปลาแดดเดียวมื้อนี้นะครับ เป็นสาของลุงใหญ่เองนะครับ ลุงใหญ่เลี้ยงไว้แต่โดนแล้วล่ะ จน มื้อนี้นะครับ สูบจากหนองขึ้นมาแล้วนะครับ เอาขึ้นมาเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวนะครับ ขาย นะครับ ผู้ใดสนใจสั่งได้นะครับ ปลาดุกแดดเดียวนะครับ หลายครับมื้อนี้ตากไว้ หลายแล้วนะครับ ให้พี่น้องสั่งจองได้เด้อ นะครับ แม็ก แม่ครัว ยอดฝีมือครับ สั่งมาจากครัวนัดพบนะครับ
คั่วแน่พุ่น
เอามาจากครัวนัดพบนะครับ เอามาเป็นผู้ชำแหละปลามื้อนี้นะครับ นี่ครับ
ต้มกันไว้ตัว
โอ้
อืม
ย
มันฟุ้งนะมันฟุ้ง
จากบ่อครับพี่น้องตอนนี้ ขึ้นแล้วเรียบร้อยขึ้นมาตอนนี้ก็ ชำแหละแล้วครับ นี่ครับ
ย่านตั้งมือกู เนาะ ตาย
นี่ครับตัวปลา นี่จะตัวใหญ่ๆครับ มาเห็ดเป็นปลาแดดเดียวนะครับ อาสิพาไปเบิ่งที่ตากแล้วนะครับ
มันเจ็บปวดมือแล้วมันไม่จับยากอย่างนี้ไม่ใช่
ปลาดุกแดดเดียวนะครับ พี่น้อง นี่ครับ กำลังตากกันนะครับ
เน่าสิหมูคือหมูตาก
<laughs>
หมูตากก็สิพ่อหมูตาก
เน่าเป็นย้อนหมูตาก
แดดกระแดดนะครับ
คนคนนี่มัน โลละบาทเพิ่นก็บ่ซื้อดอก
ขายโลจักบาทครับ
ขายโลเท่าใดล่ะจ้า ขายโลเท่าใด
โลละร้อย
โลละร้อย ร้อยเกลือให้ร้อยหยัง
เอา
มาเด้อจ้ามาตากปลา
อย่าคืน อู้จ่าตัวนี้นะ
ปลาดุกงามๆนะครับ ตัวละ
ฟังมันนั่งบอก
เอาตัวแดง
โลตัวละสองโลนะครับ
อย่าใครยาฟังมาอีกไหม
เอาฟังมาเลยนะฮะ
น้อยมันขาดเป็นต้น
ครับพี่น้องผู้ใดสั่งจองได้นะครับ ตอนนี้ กำลังตากนะครับปลาดุกแดดเดียว
ส่งถึงที่
ส่งทุกที่นะครับ ที่สั่งมานะครับ บริการส่งทั่วประเทศนะครับเคอรี่ครับ ประยานฮ้อนนะครับแรงงานของเฮา
ๆพยานห้องก็บ่ออกมาปานนี้ดอกเที่ยตายแห้ง
คนกับสีแห้งคือกันแหละครับ
คนก็สิแห้งเพราะคน
ถ้าตากโดน
คนเมาล้อละลอยดอก
เอามีดที่ใส่ละ
นี่คือคนไม่ได้เอามานะ คือบ่เฮียข่อย จะว่าเฮียจะว่าหยัง
ซุกน้ำปลา
นี่ครับพี่น้องสั่งได้เด้อผู้ใดอยากได้ปลานะครับ ปลาแดดเดียว
จ้าจะไปหิวไหมข่อยอีก
แต่งานมาจากไสครับ
คนในกูกระสิงนี่ละจ้า
บ่แม่นต่างดาวตัว
ว้ามื้อนี้บ่เป็นตั้งแล้ว
เอาซื้อเอาซื้อใด
สันต่างดาวก็ต้องแสดงบัตรนะครับ เดี๋ยวสิส่งกลับประเทศ สองมือแล้วครับมื้อวานคั่วปลานะครับ มื้อนี้มาตากนะครับ
เอาเอาทางคุณเป็นทางคุณแล้ว ทางคุณนั้นคืน
นะครับ
จ้าจะไปเอาโต๊ะอันนั้นมีขายาวๆมาตั้งเอามาขอจ้าไว้ไงใครจ้าไว้ก็สั่น
เดี๋ยวพยายามมันรู้
ให้จ้าแล้วไปเอาโต๊ะขายาวๆ
สวยงามนะครับบ่แม่นคนนะครับปลา
ไป
<laughs> ดีใจเบิดวานคน
คนเป็นตาหักครับ
จะรู้ที่
แรงงานเป็นตาหักครับ
จะรู้ที่รู้
จ้าเราตีตากอยู่หัน ไม่ใช่
สวยงามครับ เป็นปลาเลี้ยงเองนะครับ
เออคนเรียนแล้วว่าเป็นหยัง เทลงมาเลย
นี่บายตากง่ายแบบที่นี่
นายนวดยางเนี้ย
อืม ปลาอหยังคือกันปลาขาวปลาเขียวก็เห็ดหมดล่างออก ไป ไป ไป
ปลาสวยๆจากบ่อลุงใหญ่นะครับ ปลาดุกแดดเดียวครับพี่น้อง สนใจสั่งจองได้นะครับ ขายเป็นขายครับมื้อนี้ ปลาแดดเดียวนะครับ เพิ่งจะได้แดดเดียวนะครับถ้าว่าแห้งอีหลีก็สิตากอีกมื้อนึงนะครับ หลายนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียวนะครับ ลุงใหญ่ตากหลายนะครับ หลายร้อยโลนะครับ ที่ตากอยู่นี่ นะครับ ตากอยู่ที่ บ้านสวนลุงใหญ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง ตากอยู่บ้านสวนลุงใหญ่นะครับ นี่ครับ ปลาดุก แดดเดียวนะครับปลาดุกหลายนะครับ ใหญ่เลยเอามาเก็บเป็นปลาแดดเดียวนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองได้เลยนะครับ ตอนนี้คนงานก็กำลังคั่วอยู่ครับ คั่วปลาแดดเดียวไม่เห็ดแดดเดียวนะครับ
ไอ้ยาใช่ว่านี่บัดนี้มันไปเอายาฟังยาหมูรุ่นมากินอีกยาบอกว่าเขาไม่ใช่อย่างพนักงานแหมเขาเป็นลูกสะใภ้เพิ่นแหม
ยาก็ยาลูกไปอยู่ลูกซ้ายนะลูกก็บ่มีเนาะ